ชื่อป้าจิน อายุ หกสิบสี่ ปีค่ะ ก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ชอบทานอาหาร คือไม่ไม่สนใจอะไรค่ะ ชอบสิ่งไหนก็กินสิ่งนั้น ผักก็ชอบเป็นสตอผัดกุ้ง น้ำพริกกะปิสะเดางี้โหก็กินกินไป ติดต่อกันหลายวัน พอพอ ตอนนอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดขา ปวดมาก ปวดเจ็บต่ำอ่าข้อเท้า ข้อเข่า ร้อนๆ แล้วมีอะไรตำก็เอายาอ่านวด ยาแก้ปวดมากิน ก็กลับไปกินอาหารเหมือนเดิม เห็นของชอบก็กินอีก กินเยอะแล้วกินติดต่อกัน พอตกกลางคืน ทีนี้มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะ มันบวมแดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้ นี่เราเป็นอะไร โอ้โห ใช้ชีวิตยากมาก ก็ตัดสินใจแล้วต้องไปหาหมอ เขาก็ตรวจเลือด ก็จัดยามาให้กิน แล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นเกาต์นะ ก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารพวกเนี้ยที่เอ่ยมาเนี่ย โอ้โห ทรมานมาก จะไปไหนก็ไม่ได้ ทำยังไงดี ก็ไม่รู้จะทำไง ก็ หยิบโทรศัพท์มาดูเนี่ยก็เจอในที่ Facebook ก็บอกว่า ผลิตภัณฑ์ดีเกาเนี่ยค่ะ ก็สั่งเลยค่ะ ก็กินไปประมาณ สิบห้า วัน ก็รู้สึกดี ก็ตัดสินใจสั่งมาอีกสองกล่องค่ะ กินครบ สาม เดือนดีมากเลย แล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบ กินอะไรก็กินใช้ชีวิตง่าย ก็ป้าจะขอแนะนำผู้ที่ประสบปัญหาอย่างป้า เช่นปวดที่เขาเรียกกันว่าเกาเนี่ยค่ะ ก็ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูดีนะคะ เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วป้าไม่ชอบกินยา ป้าก็กินตัวนี้ แล้วบอกขอแนะนำว่าดีจริงๆนะคะ ดีเกานี่ดีจริงๆค่ะ
ผมชื่อชมอายุ เจ็ดสิบสาม ปีโชคไม่ดีเป็นโรคเกาต์อาหารการกินที่เรากินประจำวันนี้ถ้าเราไม่ระมัดระวังยูริกเยอะแล้วก็ทำเป็นโรคเกาต์ได้โทษนะเวลาท่านจะเข้าห้องน้ำมันปวดหัวเข่าเนี่ยมันจะงอเข่าก็ไม่ได้นะครับทรมานจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงดีดูที่มันมันบวมนะครับ เสร็จแล้วมีมีอีกข้างหนึ่งที่ที่มันเป็นเป็นบวมขึ้นมาที่เท้าก็ดีที่เข่าก็ดีมันจะเจ็บอยู่ตลอดเวลาเดินก็เดินลำบากมากเวลาจะกินอะไรอาหารการกินก็ที่เราชอบอ่ะไก่ย่างก็ดีอะไรก็ดีมันกินมันกินไม่ได้หมดเลยเครื่องดื่มมึนเมาอย่างเบียร์เงี้ยกินเข้าไปรับรองได้เลยมันจะปวดขึ้นมาทันทีถ้ากินยาหมอมา มาตั้งหลายครั้งแล้วมันก็ยังไม่หายเวลาหยุดยาหมอทีไรมันก็ยังเป็นอยู่มีคนแนะนำอดีเกาเนี่ยครับพี่ชมก็มาศึกษาดูแล้วก็ ทดลองกินไป ประมาณเดือนกว่านะครับอาการก็ดีขึ้นอาหารการกินเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เป็นอยู่ไม่สามารถจะทานได้เช่นพวกเบียร์พวกอะไรพวกนี้มาทานตัวนี้ขึ้นมาพี่ชมก็สามารถจะทานได้มันไม่ปวดเหมือนอย่างเมื่อก่อนแล้วมันก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าใครเป็นโรคเกาต์แนะนำให้ทานดีเกาต์สามารถรักษาเกาต์ของท่านได้ถ้าท่านจะมีความสุขด้วยการไม่เป็น
ก่อนกินไก่ไม่ได้เลยนะ กินเสร็จเป็นทันทีเลย เดี๋ยวนี้กินแกงไก่อะไรได้หมด มีความสุขตอนนี้เพราะไม่เป็นอีกแล้ว ยาตัวนี้ของเขาดีจริงๆ
มีอาการปวดตามข้อครับ ปวดมากฮะ คนเป็นเกาต์เนี่ย ปวดข้อถึงขนาดสองวันสามวันกว่าจะหายนะฮะ ต้องซื้อยาฝรั่งมาทานนะฮะการ ทรมานของเกาต์เนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจากเตียงไม่ได้เลยฮะบางครั้งถึงจะต้องยอมโทรจ้างแม่บ้านหรือคนใกล้เคียงวานไปซื้อข้าวและซื้อยาให้ทานนะฮะดีเกาฮะมันช่วยให้ผมหายฮะทุกวันนี้ผมหายปกติผมทานมาได้หกเดือนแล้วฮะแล้วก็หยุดทานมาได้สามเดือนหลังนี้อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ
มีอาการปวดแดงแล้วก็ร้อนระบมเนี่ยโอ้โหเรามันเป็นขึ้นมาทรมานมากไก่ก็กินไม่ได้พอกินไก่ทีไรมันจะปวดตามข้อปวดมากๆเลยโอ้โหบวมแดงร้อนทรมานมากไปหาหมอ หมอก็ตรวจแล้วบอกว่าเป็นเกาต์ก็ให้ยามากินเราไปกินยาที่หมอให้มามันก็ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยแต่ว่าพอเราไปกินไก่เป็นอีกแล้วอาการก็ทรมานแบบเก่าอีกเวลาปวดเนี่ยมันทรมานมากโอ้โหเดินเข้าห้องน้ำยังลำบากเลยโอ้โหแทบจะคานว่างั้นเถอะโอ้โหพอดีมีคนมาแนะนำให้กินยาตัวนี้ดูลองดีเกาตัวนี้ก็เลยไปซื้อมากินอาการปวดก็ดีขึ้นกินต่อเนื่องมารู้สึกว่าไม่มีอาการเป็นอีกแล้วไม่มีอาการปวดแล้วกินไก่เป็นปกติไม่ปวดแล้วไปหาหมอให้หมอตรวจอีกทีหมอก็บอกว่าค่ายูริกเป็นปกติแล้วกลับมากินไก่ได้มีความสุขมากสำหรับใครที่เป็นเกาต์ผมแนะนำยาตัวนี้ดีจริง
รู้หรือไม่ว่าอาการปวดตามข้อคือสัญญาณจากโรคเกาต์ ซึ่งเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของร่างกาย ที่มีกรดยูริกในเลือดสูง ซึ่งมีการสะสมเป็นระยะเวลานาน และทำให้ตกผลึกตามข้อและไต เมื่อกรดยูริกสะสมตามข้อมากขึ้น จึงทำให้เกิดอาการปวด บวม แดง หรือที่ทุกคนทราบว่านี่คืออาการของโรคเกาต์ และถ้าหากกรดยูริกสะสมมากขึ้นในไต ก็จะทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมตามมา และเมื่อไตเริ่มเสื่อม จะทำให้การขับกรดยูริกออกจากร่างกายได้น้อยลง ซึ่งอาการไตเสื่อมมีอยู่ ห้า ระยะด้วยกัน และเมื่อถึงระยะที่ ห้า ก็จะต้องฟอกไตไปตลอดชีวิต ซึ่งราคาการฟอกไตอยู่ที่ครั้งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน นอกจากนี้ยังมีอาการแทรกซ้อนอื่นๆ ตามมาด้วย เช่น เบาหวาน ความดัน เส้นเลือดในสมองตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบ อีกด้วย ดังนั้นเราก็ควรจะดูแลฟื้นฟูจากสาเหตุหลัก นั่นคือการฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเกาต์ นั่นก็คือการทานดีเค้า ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์โดยเฉพาะ ซึ่งในดีเค้าจะมีสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น เซ็กตี เก๋ากี่ ขมิ้นชัน วิตามิน บี เก้า เห็ดหลินจือ และกระชายดำ ดีเค้าจะช่วยลดปริมาณกรดยูริกในส่วนต่างๆของร่างกายลง รวมไปถึงการสลายนิ่วในไต และขับออกจากปัสสาวะ และที่สำคัญที่สุดนั่นคือการบำรุงไตให้แข็งแรง และจะทำให้ไตกลับมาทำหน้าที่ขับกรดยูริกให้เป็นปกติอีกครั้ง หลังจากทานดีเค้า ผู้ที่เป็นโรคเก๊าท์จะสามารถทานของที่ชอบได้โดยไม่เป็นอะไร และจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้อีกครั้ง นอกจากนี้อาการปวดบวมแดงตามข้อ ก็จะลดลงตามลำดับ